ถ้าใส่ไหม่สอบผ่านใสยไหมจะยอมคบกับพี่เหรอถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็ดีนะคะคาแรคเตอร์ของสายใหม่จะเป็นตัวละครที่สดใสร่าเริงพลังบวกความคิดดีแล้วก็อยากประสบความสำเร็จในชีวิตมีแรงบันดาลใจให้กับตัวเองแล้วก็กับคนอื่นคะคะ,ค,ะคนดูอาจจะได้เห็นการซ่อนอะไรสักอย่างที่พี่แสดงออกมาใสายใหม่อาจจะเป็นเด็กร่าเริงทุกคน อาจจะชินกับการที่พีเล่นคาแรคเตอร์สนุกสนานแสบซนแต่ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะทำให้ได้เห็นพีในอีกรูปแบบหนึง่งได้เห็นมุมมองความคิดพีในอีกรูปแบบหนึง่งแล้วก็สายตาของสายใหม่ที่มองแต่ละคนที่แตกต่างไปจากคาแรคเตอร์แต่ละเรื่องที่พีเล่นค่ะ ฝ่างหนังสวัสดีวันจันทรด้วยนะคะรับรองว่าสนุกมันฮาแน่นอนชวนทุกคนไปดูนะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนเพื่อนคนในครอบครัวพี่ป้าน้าอาญาติข้างบ้านชวนไปทั้งหมู่บ้านเลยให้มาดูสวัสดีวันจันนะคะ20กุมภาพันธ์น,นี้นะคะฉายแล้วค่ะในโรงภาพยนตร์ฝาักด้วยค่ะ